สวัสดีครับผมอนุชารุ่งเจริญครับวันนี้ครับขออนุญาตปิดการขายหนึ่งรายการนะครับเป็นรถขุดไซส์สี่ตันยี่ห้อ Komatsu รุ่น พี ซี สี่สิบ ในมาขีดหนึ่งนะครับตัวนี้มีหมายเลข lot number NO หนึ่งห้าเก้าหกนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาสำหรับผู้รับชมนะครับเดี๋ยวผมพาท่านไปรับชมพร้อมกันไปกันเลย เอานะครับสำหรับรายการนี้ครับเลข lot number NO หนึ่งห้าเก้าหกนะครับเป็นแบรนด์ Komatsu พี ซี สี่สิบ ในมาขีดหนึ่งนะครับเป็นรถไซส์ขนาดสี่ตันนะครับรายการนี้ก็ถือว่าปิดการขายเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับรายการนี้ครับเราจะส่งมาไปแก่ลูกค้าจังหวัดนครราชสีมานะครับอำเภอปากช่องซึ่งลูกค้านะครับได้โทรศัพท์มาหาผมนะครับรวมไปถึงมาที่ร้านนะครับก็คือขอคำปรึกษานะครับต้องการไปใช้งานเกี่ยวกับงานส่วนตัวนะครับไม่มีการรับจ้างหรืออะไรนะครับผมต้องบอกนิดนึงนะครับคือรถของผมอาจจะคนส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าไม่ค่อยชอบผมตรงที่ว่าเวลาโทรมาก็บอกไม่มีสินค้าเวลาโทรมาก็บอกไม่มีสินค้าติดจองเยอะบ้างอะไรบ้าง รายการที่ผมพยายามส่งผมจะอธิบายให้ฟังนะครับมันมีการจองนะครับเป็นเดือนข้ามเดือนเดือนเลยนะครับคือลูกค้าเนี่ยเขาจองมานานแล้วและเพิ่งได้กำหนดส่งเพิ่งได้เลิกส่งเพิ่งรถคือรถเนี่ยเพิ่งเสร็จพูดกันง่ายๆไม่ใช่ว่าคือผมจะเน้นขายเป็นบางเจ้าบางเจ้าคนไหนพูดจาไม่ดีผมจะไม่เอาไม่ใช่คือหลักๆเนี่ยครับคือสินค้าผมมันไม่มีแล้วจะมาให้ผมขายได้ยังไงจริงไหมครับเราไม่มีสินค้านะครับและอย่างหนึ่งคือผมไม่ค่อยอยากรับสั่งจองนอกจากว่าสินค้าลงมาจากเทรลเลอร์แบบไหนลูกค้าจองบนเทรลเลอร์ ลูกค้าจองบนเทรลเลอร์แล้วก็เวลาผ่านมาเป็นเดือนแล้วผมก็เพิ่งมาส่งมันก็ดูเหมือนรถแต่คันนี้ยังดูสดอยู่ไม่ใช่ นะครับคือมันมีจองมาเนิ่นนานแล้วนะครับแล้วลูกค้าจองมาเป็นเดือนต้องเข้าใจงั้นคือสินค้าผมอะไม่มีหน้าร้านเลยนะครับมีแต่คือรถพึ่งเอาลงมาจากเทรลเลอร์แล้วก็มีการจองกันเกิดขึ้นอะไรอย่างนั้นนะครับหวังว่าลูกค้าต้องเข้าใจผมไม่มีเจตนานะที่ต้องการแบบเจอลูกค้าเจ้าไหนโทรมาแล้วบอกปฏิเสธไปอะไรไงเพราะหลักๆแล้วเนี่ยคือผมมีสองประเด็นคือผมไม่มีสินค้ากับมีสินค้าแต่ยังไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้ นะครับก็คือใช้เวลาในการซ่อมในการทำเนี่ยเป็นเดือนๆนะครับลูกค้าส่วนใหญ่ที่ผมปฏิเสธไปเนื่องจากว่ารอวันเวลาที่เสร็จไม่ได้เพราะมันนานลูกค้าต้องการเอาไปใช้งานด่วนอะไรอย่างนั้นผมก็เลยแบบแบบว่าในช่วงเวลาที่จะมารอผมเนี่ยผมว่าลองหาที่อื่นดูก่อนไหมอะไรลักษณะแบบนี้นะครับเราไม่มีเจตนาที่จะไปดูถูกหรือไล่ลูกค้าอะไรอย่างนั้นนะครับก็คือผมเชื่อมั่นนะครับว่าลูกค้าต้องคิดอย่างนั้นเยอะมากๆไอ้ตรงนี้คือผมไม่ได้ก็แล้วแต่เขาจะคิดเลยคือผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเพราะว่าคือเราขายในสิ่งที่เรามีเราขายในสิ่งที่เราเห็นคือถ้าแบบว่าจองล่วงหน้าหรืออะไรอย่างนั้นแบบว่าโดยที่สินค้าผมมาต้องไปพยายามที่ประมูลมาอะไรเงี้ยน่ะผมรู้สึกว่าคือมันบางทีมันมันมีการกดดันแล้วก็รวมไปถึงคืออย่างที่ผมได้บอกไปคลิปมันก่อนว่าคือเราเสียเปรียบตรงที่ว่าหนึ่งลูกค้าสามารถจองมา สองหมื่น บาทได้ผมประมูลรถให้แต่ผมประมูลมาได้แล้วในจำนวนเงินสูงมากแล้วคือตอนนี้คือลูกค้าเปลี่ยนแปลงไปเอารถร้านอื่นหรือไปเอารถใหม่ซึ่งตอนนี้คือผมทำไงครับบางทีผมจับรถมาจากปกติเราจับใจเย็นมากราคา สามแสนสี่ สามแสนห้า ไม่เกินนี้แต่ครั้งนี้ลูกค้าจองผมจับมาเกือบ สี่แสน นะครับทุ่มเทไปเกือบ สี่แสน ซึ่ง ต้นทุนงอกขึ้นมาเยอะมากเราก็ต้องเอาจับไม้ได้เพราะไม่ได้มาลูกค้าก็ต่อว่าอีกมันกลายเป็นว่าตรงเนี้ยมันคือคำว่ากดดันลูกค้าจะเข้าใจว่าเออมันกดดันหมายถึงอะไรอะไรไงวันนี้คือผมอธิบายไปแล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับก็ตรงเนี้ยคือใครชอบไม่ชอบคือก็แล้วแต่เลยครับไม่ชอบผมไม่เป็นไรนะแต่คือผมคิดว่าคือผมมีหลักการในการขายของผมอยู่ นะครับใครจะชอบ ในในการพูดผมหรือการ จะชอบหรือไม่ชอบก็ให้พิจารณาดูเองแล้วกันเพราะคือผมก็ไม่ได้ไม่ได้มีพิษมีภัยที่ท่านคิดนะครับคือผมค้าขายมาก็เน้นตรงไปตรงมานะครับผมเชื่อทุกคนอะ แม้กระทั่งคือคนใหญ่คนโตอะไรต่างๆนานาก็มีทั้งคนชอบและคนเกลียดทุกคนผมเชื่อว่าไม่มีใครหลบหนีความเกลียดชังได้หรอกนะครับคือผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับเพราะว่าทุกๆวันนี้คือผมมีทั้งคนเกลียดและคนชอบอยู่แล้วอันนี้เราไม่ว่ากันนะครับเพราะว่ามันไปบังคับกันไม่ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมมาเข้าเรื่องกับรายการนี้นิดนึงนะครับนอกเรื่องผมก็ต้องขออภัยด้วย คือรายการนี้คือลูกค้าเนี่ยไปใช้งานเกี่ยวกับงานส่วนตัวไม่มีรับจ้างใช้งานขุดปลูกต้นไม้ขุด เดินท่อระบบน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นสปริงเกอร์หรืออะไรต่างๆนานานะครับเป็นท่อน้ำทิ้งเอ่ยเลยขุดสระขุดอะไรอย่างนั้นนะครับลูกค้าเจ้านี้แล้วก็คือต้องการเน้นรถที่สบายๆนะครับก็เดี๋ยวผมต้องบอกนิดนึงนะครับเดี๋ยวชุดใหม่ผมนะครับชุดใหม่ผมจะเข้ามาประมาณสัก ไม่เกินนะครับผมจะพยายามไม่เกินวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคม ไม่เกินนะครับวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมอาจจะมีเลทไปสักวันสองวันอาจจะเป็นยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดก็ต้องขออภัยลูกค้าทุกท่านนะครับชุดใหม่นะครับจะมีรุ่นไหนยี่ห้อไหนวันนี้ผมอาจจะยังไม่ได้อธิบายเป็นทางการว่ารุ่นไหนบ้างนะครับเดี๋ยวถึงวันนั้นนะครับผมการันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามีเข้าแน่นอนยี่สิบห้า ยี่สิบหกมีแน่นอนไม่ต้องกลัวครับจะรุ่นไหนยี่ห้อไหนเดี๋ยวผมจะลงนะครับลงคลิปให้เห็นเลยก็พยายามติดตามนะครับคือวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เห็นนะครับว่ามีชุดไหนบ้างอะไรบ้างบางทีอาจจะมาเร็วกว่าอาจจะมาเป็นที่ยี่สิบสี่อะไรเงี้ยเดี๋ยวผมก็จะรีบลงมาวันไหนคือลงวันนั้นเลยนะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับรายการนี้นะครับจบในราคานะครับหกแสนกว่าบาทนะครับไม่เกิน หกแสนห้าหมื่น ไม่เกิน หกแสนห้าหมื่น นะครับสำหรับรายการนี้ได้ครบแบบนี้เลยนะครับสำหรับรายการนี้นะครับก็เดี๋ยวชุดใหม่มานะครับก็หวังว่าทุกท่านที่รออยู่นะครับก็คือชอบคันไหนอะไรเงี้ยโทรศัพท์มาหาผมนะครับคือบางทีส่งไลน์มาผมต้องขออภัยบางทีผมอาจจะไม่ได้ตอบหรืออาจตอบช้าเพราะว่าคืองานผมมันเยอะผมเป็นเป็นเป็นเจ้าของกิจการที่ที่ไม่ใช่สั่งแต่ว่าลูกน้องแล้วตัวเองก็เดินไปห้องออฟฟิศจิบกาแฟนั่งเล่นเกมไม่ใช่ คือผมเป็นคนหนึ่งที่คลุกคลีทำงานมือเปื้อนมือเปื้อนอยู่ลูกน้องนะครับซึ่งบางทีผมผมไม่ค่อยไว้ใจลูกน้องเวลาทำอะไรผมตรวจสอบเก็บท้ายตลอดนะครับมันทำให้ผมไม่มีเวลาว่างที่จะมาตอบคำถามหรืออะไรอย่างนั้นเยอะนะครับคือผมอาจจะมีเวลาว่างในบางครั้งที่ผมอาจจะรับสายได้นะครับหรือลักษณะแบบว่าที่คุยกันในไลน์หรืออะไรงั้นผมแนะนำว่าให้โทรมาถ้าให้โทรมาเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมรับแน่นอนถ้าโทรมานะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมรับแน่นอนถ้าอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รับอาจจะเป็นโทรศัพท์เสียหรืออาจจะเข้าห้องน้ำแล้วลืมโทรศัพท์ไว้ในห้องอะไรอย่างนั้นนะครับแต่ผมโทรศัพท์ผมจะติดตัวไว้ตลอดแต่ถ้าคุยกันในไลน์เงี้ยบางทีวันหนึ่งตอบไม่ไหวก็ไปร้อยไปร้อยเจ้านะครับไปร้อยคนที่แชทมาถามคำถามบ้างอะไรบ้างรวมไปถึงคือสอบถามอะไรหลายอย่างบางทีผมอาจจะไม่ได้ไม่ได้ตอบเหมือนกันเพราะผมพิมพ์ไม่เก่งคือสังเกตดูครับนิ้วมันใหญ่ และมือถือเนี่ย iPhone หก iPhone สิบ เล็กนิดเดียวปุ่มอ่ะคือคือสัมผัสบางทีกดกอไก่เป็นคอควายกลายเป็นด่าลูกค้าไปอีกเข้าใจนะครับคือผมบอกไว้นิดนึงว่าให้โทรคุยดีที่สุดถ้าในไลน์นะครับท่านตอบมาถ้าผมมีจังหวะจริงผมจะตอบแต่มันช้ามันจะนานหน่อย มีอะไรโทรมาเลยนะครับโทรมาให้คำปรึกษาได้ตลอดสำหรับวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดแชร์กด subscribe แล้วก็ลงเป็นคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์นิดนึงสำหรับวันนี้ผมอนุชา ลุงเตอร์ขอขอบคุณมากครับขอบคุณครับ